นะคะที่ครูให้สถานการณ์ของสาวิตรีนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง ไปให้ครบทุกที่ไว้นะคะ ครูให้นักเรียนให้งานนักเรียนไปโดยให้นักเรียนไปวางแผนการเดินทาง วาด แผนภาพแผนผังการเดินทางของสาวิตรีแล้วก็เขียนขั้นตอนการแก้ปัญหา ในตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง นะคะไปให้ครบทุกที่นะคะครูก็จะมา แนะนำแนวทางที่ได้ออกแบบไว้นะคะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเริ่มจากบ้านแล้วไปยัง ร้านขายอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะแล้วก็ไป โรงพยาบาลแล้วก็ไป สวนสาธารณะนะคะแล้วก็ ไปยังสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียแล้วก็กลับบ้านอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองนะคะคือจากบ้านไปยังสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ไปยังสวนสาธารณะ แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำเสีย แล้วก็ไปยังร้านขายอุปกรณ์อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ แล้วก็ไป โรงพยาบาล แล้วก็กลับบ้านอันนี้คือแบบที่สองนะคะ สำหรับแบบที่สามนะคะเริ่มจากบ้านแล้วก็ไปยังสถานีรถไฟฟ้า แล้วก็ไป โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปยังสวนสาธารณะ แล้วก็ไปยังร้านขายอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้โรงเรียน แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำเสีย นะคะ แล้วก็กลับไปบ้านนะคะอันนี้คือทั้งสามแบบนะคะ ที่ นะคะที่จะเอานำมาเสร็จแล้วครูก็นำมาเปรียบเทียบกันว่า แบบไหน มีเส้นทางใดที่มีระยะสั้นกว่ากันนะคะก็พบว่าเป็นแบบที่สองนะคะเป็นระยะทางสั้นที่สุดนะคะ สำหรับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาก็คือหนึ่ง ระบุจุดมุ่งหมายที่ต้องการเดินทางลงบนแผนที่ นะคะในกรณีที่มีทางเลือกให้ระบุให้ชัดเจนนะคะ สอง ทดลองว่าทดลองว่าวางแผนการเดินทางหลายๆแบบนะคะ ถ้ามีจุดที่เป็นทางเลือกให้ทดลองเลือกให้ครบทุกทางเลือกนะคะ สามเลือกแผนการเดินทางที่เหมาะสมที่สุดอาจเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดหรือใช้เวลาเดินทางน้อยที่สุดอันนี้คือข้อที่สองที่ครูมอบหมายงานไว้นะคะก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหา นะคะ การวางแผนที่ข้อมูลประกอบการคิดอย่างเป็นระบบและขั้นตอนนะคะทั้งหมดเนี่ย ทำให้นักเรียนสามารถเลือกลำดับ เลือกการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถวางแผนแล้วเดินทางใช้เวลา นะคะไม่เยอะในการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน จากโรงเรียนกลับบ้านนักเรียนอาจจะรู้ว่าตรงไหนที่มีไฟแดงเยอะตรงไหนที่รถติด นักเรียนก็สามารถใช้วิธีการวางแผนอย่างเงี้ยในการเดินทางได้นะคะ สำหรับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ หาหอรมง่ายกว่าที่คิดนะคะ หอรมก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะ ที่มีค่ามากที่สุด หารจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนนั้นลงตัวนะคะ ถ้าพิจารณาจากนิยามของหอรมนะคะ จะพบว่าวิธีการหนึ่งที่สามารถใช้ในการหาหอรมได้ ก็คือการนำจำนวนเต็มบวกมาหารจำนวนเต็มสองจำนวน โดยเริ่มตั้งแต่การนำหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะคะ มาหารจนถึงจำนวนที่น้อยกว่าในสองจำนวนที่ต้องการหารหอรมนั้น และในระหว่างการคำนวณจะต้องจดจำค่ามากที่สุดที่หารจำนวนทั้งสองลงตัว เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วจำนวนมากที่สุดที่จดจำไว้คือหอรม วิธีการนี้จะใช้งานได้สะดวกเมื่อจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนมีค่าน้อยนะคะ เช่น ยี่สิบเอ็ด กับ สิบสี่ นะคะ เราก็ยังหาได้เพราะมันเป็นจำนวนน้อย ถ้าเกิดว่าจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนมีค่าค่ามากนะคะ เช่น สองร้อยยี่สิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วิธีการข้างต้นจะใช้เวลานานนะคะ เพราะต้องทำจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งนะคะ นักเรียนจึงจะได้คำตอบว่าหอรมคือ สิบเจ็ด นะคะ อย่างเช่นตรงนี้จงหาหอรมของ สิบสอง กับ ยี่สิบ นะคะ จำนวนที่หารกับ สิบสอง ที่มีค่าน้อยกว่า สิบสอง ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง สิบสอง จำนวนที่จำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ ก็คือ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้กว่าจะได้หอรมออกมานะคะ ต่อไปเป็นวิธีการหาหอรม แบบใช้วิธีของยูคลิดนะคะ ตรงนี้คือหาหอรมของ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือทำการตีตารางทั้งหมด สาม คอลัมน์นะคะ คอลัมน์แรกก็คือจำนวนรอบนะคะ รอบที่ คอลัมน์ที่สองก็คือจำนวนทั้งจำนวนหอตัวเลขที่เราต้องการหาหอรมนะคะ ต่อไปก็คือคำคอลัมน์ที่สามคือคำอธิบายนะคะ จากตรงนี้นะคะ รอบที่หนึ่งนะคะจำนวนทั้งสองก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดและสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะก็นำ ก็เช็คดูว่าจำนวนที่น้อยกว่า ยังไม่เป็นศูนย์นะคะ คำนวณเศษของการหารจากสองร้อยยี่สิบเอ็ดหารด้วยนะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดนะคะเท่ากับหนึ่งนะคะ เศษที่ได้ก็คือสามสิบสี่ดังนั้นจะแทนค่าของสองร้อยยี่สิบเอ็ดด้วยสามสิบสี่ในรอบที่สองนะคะ แทนค่าสองร้อยยี่สิบเอ็ดด้วยสามสิบสี่ในรอบที่สองนะคะ จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์ก็คือเป็นสามสิบสี่ยังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษการหารหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ด้วยหารด้วยสามสิบสี่นะคะเศษที่ได้ก็คือสิบเจ็ดดังนั้นจะแทนค่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดด้วยสิบเจ็ดในรอบที่สามนะคะ จำนวนที่น้อยกว่าในรอบที่สามยังไม่เป็นศูนย์นะคะก็คือเป็นสิบเจ็ดคำนวณเศษการหารสามสิบสี่หารด้วยสิบเจ็ด เศษที่ได้จากการหารก็คือศูนย์ดังนั้น แทนค่าสามสิบสี่ด้วยศูนย์ในรอบที่สี่นะคะ จำนวน ที่น้อยกว่าเป็นศูนย์ดังนั้นหอรมจึงมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นงานของนักเรียนนะคะงานที่นักเรียนต้องทำ คือชวนคิดที่หนึ่งนะคะ นักเรียน อ่านโจทย์ให้เข้าใจแล้วตอบคำถามนะคะลงในกระดาษแล้วถ่ายกระดาษส่งให้ครูแล้วเก็บต้นฉบับไว้ส่งครูตอนเปิดเทอมนะคะคำถามชวนคิดที่หนึ่งก็คือในชีวิตประจำวันนักเรียนอาจต้องมีการแบ่งกลุ่มเช่นนักเรียนชั้นม หนึ่ง มีสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนและนักเรียนชั้นม สอง มีจำนวนสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน ต้องการแบ่งกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมด้านไอทีโดยให้ทุกกลุ่มมีจำนวนนักเรียนเท่ากันและไม่มีการคละชั้นจะสามารถแบ่งกลุ่มตามเงื่อนไขดังกล่าวโดยให้แต่ละกลุ่มมีสมาชิกมากที่สุดกี่คนนะคะให้นักเรียนตอบคำถามและอธิบายวิธีคิดร่วมด้วยนะคะอันนี้สำหรับคำถามชวนคิดที่หนึ่งเป็นงานของนักเรียนนะคะ ต่อไปเป็นงานชิ้นที่สองนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะเป็นการวิธีการหาหอรมนะคะโดยวิธีการของยุคลิดนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบที่ถูกต้องต่อไปนี้นะคะลงในช่องว่างโดยให้เรียนเขียนโจทย์แล้วก็เติมคำตอบก็จะเป็นงานชิ้นที่สองในคลิปวิดีโอนี้ของนักเรียนนะคะ ก็คือ การหาหอรมแบบ ยูคลิดนะคะ โดยให้นักเรียนเติมคำตอบที่ถูกต้องในช่องว่างต่อไปนี้นะคะ โดยให้นักเรียนใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียนโจทย์นะคะ แล้วลอกโจทย์ตามตรงนี้เลย แล้วตีตารางแบบคุณครู แล้วก็ปากกาสีแดงเติมคำตอบตรงช่องว่าง แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะคะ แล้วเก็บต้นฉบับไว้ส่งตอนเปิดเรียน แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปในเรื่องของการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหาในชั่วโมงถัดไปนะคะนักเรียน